อ้าวคือว่าลงไทยนี่บ่ได้มีเงินมีคำติดโตหยังมาเลยบ่ตั้งหลักตั้งฐาน
เพิ่น มี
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 มีมา
มา มี
ตอนมาก็เงินหกหมื่นพวกรถเหมาเขามาส่งมาก็มาสองผัวเมียวันนี้เขาพาเขาดงเขาป่าวันนี้เขาก็จี้ปล้นเอาเบิดเนื้อเบิ
มี
โดนปล้นอีก
ดโต
โดนปล้นอีกบ่ลิ
อืม
ว่าสิมาซื้อดินซื้อดอนแล้วเงินหกหมื่นถือเขาปล้นก่อนแล้วก็เบิดหนทางอันนี้ก็เห็นทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแถวด่านเพิ่นให้ค่ารถค่าล่างมาติดไม้ติดมือมาค่ารถค่าล่าง
เออแบบ แบบมีผู้ใจดีนะหันเพิ่นก็อีตนว่า
โดย
แม่น
ซั่นซะ
อี
โดยโดย
เพิ่นก็เอาค่ารถค่าล่างให้เจ้ากับเมีย
โตน
แม่น
โดยโดยโดย
นี่มา
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็เดินทางมากับพ่อน้องแฝดน้อยอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็มาหาทางเอื้อยอันที่ว่าเอื้อยมุกจันทร์พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าที่ว่าเรามาจากอ่าจำปาสักพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเรามาลงรถอยู่นี่บ้านน้องเป็ดน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะก็เรื่องราวนี่ก็เฮาก็ยังบ่ฮู้แบบกกปลายสาเหตุปานใดว่ามาจากไสกันแท้พี่น้องเอ้ยเนาะก็เข้ามาหาทางเอื้อยเพิ่นใหม่พี่น้องไป
เป็นบ่มุก
อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยมากับเบาลีคือเก่า
เลยสบายดี
โดยสบายดี
สบายดี
โดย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 
เอ้าชื่อจะไดเนาะนี่นะขออนุญาตเด้อ
ชื่อมุกจันทร์
ชื่อหมุกจันทร์บ่เอ้ยหมุกจันทร์เนาะ
โดย
เอื้อยมุกจันทร์
เอื้อน
อายุเท่าไหร่แล้วเอ้ย
สามแปด
โอ้ผู้นี้เด้เพิ่น
ชื่อหำ
สาม
ไอ้ห่ำบ่
โดย
สองคนนี้เป็นคู่กันบ่
โดย
ผัวเมียกัน
ผมเนี่ยกัน
แม่น
เอ้าเรื่องราวมันเป็นอะไรอพยพมาแต่ทางไหนนี่น่ะคือเห็นมาอยู่กระตูบน้อยหลังนี้นี่น่ะ
โอ้
แต่ก่อนบ่เห็นเนาะเบาลี
เออแต่ก่อนกลับไปกันมาคือบ่เห็นไผสิ
มาแต่พู้นแหละ จำปาสักพู้นแหละ
มาจากทางใต้
มาแต่ใต้พู้นแหละ บ้านผัวพู้นแหละ มาแต่ไทยแล้วก็มาแต่บ้านผัว
เออ
ไปไทยแล้วก็ไปอยู่บ้านผัว ไปอยู่บ้านผัวเนาะ ไปอยู่บ้านผัวก็ว่าสิอาศัยผัวแหละ อาศัยผัวผัดมันเป็นแบบนี้ มันบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาผัวก็ได้ ว่าสิไปอาศัยครอบครัวผัวแหล้ว แล้วมันก็เป็นแบบนี้บ่มีที่บ่มีทางอยู่ ทางผัวก็ได้ พ่อแม่ถิ้มพ่อแม่ปะ บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
ก็เลยอพยพบ่
แล้วก็
โดย
อพยพมาพี้ ไปอยู่พู้น อยู่ปากเซพู้นก็อยู่เถียงไร่เถียงนาแหละ อยู่เถียงไร่เถียงนากินบักตอกบักแตง
เขาเขาเจ้าเขาจะ
ขอเขาเจ้ากิน บ่มีข้าวบ่มีน้ำ ยามบ่มีอั่น เราบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เราบ่ได้ทันได้รับจอกรับจ้างนำเพิ่น
อ้าวคือว่าลงไทยนี่บ่ได้มีเงินมีคำติดโตหยังมาเลยบ่ตั้งหลัก
มี
มี
ตั้งฐาน
มีมา
มีมา
มี
ตอนมาก็เงินหกหมื่นพวกรถเหมาเขามาส่งมาก็มาสองผัวเมียวันนี้เขาพาเขาดงเขาป่าวันนี้เขาก็จี้ปล้นเอาเบิดเนื้อเบิ
มี
โดนปล้นอีก
ดโต
โดนปล้นอีกบ่ลิ
อืม
ว่าสิมาซื้อดินซื้อดอนแล้วเงินหกหมื่นถือเขาปล้นก่อนแล้วก็เบิดหนทางอันนี้ก็เห็นทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแถวด่านเพิ่นให้ค่ารถค่าล่างมาติดไม้ติดมือมาค่ารถค่าล่าง
เออแบบ แบบมีผู้ใจดีเนี่ยหันเพิ่นก็อีตนว่า
โดย
แม่น
อี
ซั่นซะเพิ่นก็เอา
โดยโดย
โตน
ค่ารถค่าล่างให้เจ้ากับเมีย
แม่น
โดย โดย
นี่มา
โอ
โดย
โอ้ก็ดีใจเนาะในข้อนั้นก็ยังมีคนดีอยู่ว่าซั่นซะ
้ แม่นแม่นแม่น แม่น ยังมีคนที่ว่าช่วยเหลือมาอยู่เนาะ
อ๋อ แล้ว
อืม
อยู่บ้านมันทางจำปาสักนี่ก็บ่ได้มีที่มีทางอีหยังเลยบ่
บ่มีบ่มี
บ่มี บ่มี
มีแต่หา
มีแต่ขออยู่ใน
ขออยู่นำเขาเจ้าตามเถียงไร่เถียงนานี่แหละแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกช่วยเขาเจ้าเพิ่นพอได้กินข้าวกินน้ำ
เออญาติพี่น้องเด้อ้าย
ญาติพี่น้องก็บ่มีแล้วญาติพี่น้อง
เขาก็ทุกข์ยากคือกันญาติพี่น้องเพิ่นก็ได้
หาทุกอย่างก็ เขาก็บ่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเฮานะคือว่า เขาก็ปล่อยปละละเลยเลยเขามีแหละเขาก็บ่วนกับเฮา
ว่าไง อ๋อเว้า
ตัดขาดซะบ่มีซะ
ตัดขาดกัน มันบ่มี
เว้า เว้าง่ายๆว่าซั่นซะเขาก็ต่างมีครอบครัวของเขา เพราะว่าในครอบครัวของเจ้าเองอะมันบ่มีที่มีทางอยู่แล้ว
โดย โดยโดย
แม่นบ่
โดย
แม่นเนาะ
เอ้าแล้วบ้านเอื้อยเด้อยู่ไสน่ะ
บ้านเกิด บ้านเกิดอยู่มุกดาหาร บ้านเกิดมุกดาหาร
เป็นคนไทยตัวนี้
เป็นคนไทยบ่นี่
เป็นคนไทยแต่พ่อแม่เอามาเลี้ยงแต่น้อย เป็นคนลาว แม่พ่อแม่เป็นคนลาว ผู้ตายพ่อก็ตายแม่ก็ตาย เป็นคนลาว
โอ้
แต่พ่อแม่
พ่อแท้ๆแม่แท้ๆน่ะเป็นคนไทยบ่
ผู้ให้กำเนิด
แม่น
แม่น
เป็นคนไทย จักผู้ใดพ่อแม่บ่ฮู้
พี่น้องแบบญาติหยังบ่รู้เลย
จักผู้ใด บ่ฮู้ จักเป็นคนแบบใด จักคนตาบอดหรือตาดีก็บ่ฮู้ จักแม่นผู้ใดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเอื้อยเป็นน้อง
เว้าง่ายๆก็บ่เคยเห็นพ่อแม่แท้ๆ
บ่เคย
แม่น
เอา
จักชื่อจั่งใดบ่ฮู้
ตอนเจ้ามาครั้งแรกน่ะเจ้าจักขวบหาเจ้าจื้อบ่
แต่เด้อ ฮ้วย แต่น้อยๆแดงๆพู้นแหล้ว
โอ้เว้า
โอ
เขาเอามา
ง่ายๆเพิ่นข้ามไป้เอา
แม่น แต่กี้เป็น
และเจ้ารู้แนวใดว่า อั่น เจ้านี่เกิดอยู่มุกดาหาร
อ้าว ก็เอื้อยน้องหั้นแหละเว้าเนาะ
ไปนอกกัน
เอื้อยน้องหั้นแหละมึงมึงคือบ่ไปหาพ่อหาแม่มึง อ้าว หาอยู่ไสอยู่มุกพู้นแหละเขาว่า มึงเกิดอยู่มุก
โอ้
โอ้
ก็ชื่อมุก
โอ้
มุกจันทน์
มุกจันทน์
โอ้จนได้ชื่อมุกจันทร์ก็แสดงว่าเราเป็นคนมุกดาหารเนาะ
แม่นแหละเกิดมุก อือเกิดอยู่มุก
มุกดาหาร
จะเกิดอยู่ไสแล้วจังหวัดใดแล้วบ่ฮู้ คันว่าคนไทยไปเฮ็ดเวียกอยู่จันทบุรีเฮ็ดงานบ้านงานหยังเออ คันว่าเป็นคนไทยคันฮู้พ่อแม่อยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เออมาขึ้นทะเบียนเขาว่า
อืม
แม่นความกับเจ้าอยู่อันนี้
โดยโดย
แต่บ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นพ่อเป็นแม่บ่ฮู้เลย
เออซุมื้อนี้ก็คือหลังจากอันที่โยกย้ายมาแต่ทางปากเซก็คือเอามาใส่อาศัยอยู่กระตุกแคมทางหลังนี้
เดี๋ยวนี้ แม่น
แม่นบ่
แม่น
ก็งมงมมาแล้วเห็นกระตูกแคมทาง
งมเท้ามานี่แหละ
แคมทางแล้วก็ลงรถบ่หันคือว่าสิขอกระเจ้าเขา มาพักอาศัย
อืม
อยู่นำเขาเจ้าเขา
มาพัก พาอาศัยนำเพิ่นนี่แหละ ลงก็ขออยู่
โอ
เพิ่นก็ให้อ้ยู่
ทางเจ้าของที่บ่
เพิ่นก็ แม่น
ของที่แล้วก็ไปขออนุญาตนำนายบ้านทั้งสอง
เจ้าของที่นี่นะ
สองหมู่บ้าน ทั้งหมู่บ้านหนองเป็ดกับทั้งหมู่บ้านคอนแต้
เพราะว่าเจ้าอยู่คาบกันเลย
โดย
ระหว่างหมู่บ้าน
อืม
แม่น
แต่อันนี้อยู่ บ้านหนองเป็ดแต่เป็นเขตของบ้านคอนแต้
เออเพิ่นก็ให้อยู่บ่
เพิ่นก็ให้อยู่บ่ให้อยู่เฮิง
ให้อยู่ บ่ให้อยู่เฮิงบัดแล้วหันรับว่าให้อยู่บัดมาเมื่อคืนวานนี่ว่าบ่ให้อยู่ให้อยู่บ่ให้อยู่เฮิง
บ่ให้อยู่เฮิง
ตะกี้เป็นหยังจะบ่บอกว่าเออบ่ให้อยู่ บัดแล้วเฮาก็ งงแล้วบัดนี้บ่ให้มาอยู่แหละบ่ให้อยู่แหละ
ก็แสดงว่าตอนนี้สิถูกไล่ที่บ่เนี่ย
เออเขาให้ไล่
แล้วก็บ่บ่บ่แม่นเพิ่นบ่แม่นเพิ่นไล่ที่เพิ่นให้หาบ่อนพักบ่อนเช่าใหม่
บ่แม่นเพิ่นไล่เพิ่นให้ไปไปให้ บ่อนเซา
โอ
ความหมาย้อะ
ตะกี้เพิ่นรับ
เอาง่าย
บ้านนี่นี่เพิ่นรับนี่บ้านน้องเป็ดนี่พอบ้านเพิ่นรับปกสเพิ่นก็ยังให้อยู่อยู่แต่บ้านอันนี้บ่ให้อยู่นี่พอบ้านแต่เวียดมาอยู่กับเพิ่นก็มันยังบ่ให้อยู่ แต่คนลาวแท้ๆนะเป็นหยังจังบ่ให้อยู่
อืม
แต่เจ้าที่บ่นี่เพิ่นก็ยังให้อยู่นี่เพิ่นก็บ่มีสิทธิ์ บ่แล้วไปอยู่ป่าอ้อยนี่จังนั้นเพิ่นก็ดึงมาอีกนี่
มาช่วยเวียกช่วยงานนำพระเจ้าเพิ่นมา
มาช่วยเวียกช่วยงานเพิ่น
นำดอกนำหน้านำเพิ่นนี่แหละ
ดำไร่ดำนานำเพิ่นนี่นะ
เจ้าบ่ไปอยู่ป่าอ้อย
ฮะ
เจ้าบ่ไปอยู่ป่าอ้อย
เออยังยังเฮิงยังอีก
ยังอีกสองทิศนะ
ยังอีกสองอาทิตย์
เราว่าสิไปอยู่ป่าอ้อยบ่
ไปอยู่ว่าสิไปอยู่ป่าอ้อยแล้วทาง
เดี๋ยวสิปะป่าอ้อยเดี๋ยวนี้ค่ะ
ในเวียกอยู่ป่าอ้อยแล้วสิไปนอนเผาอ้อยแบบอยู่ไร่อ้อยหั้นนะ
อ๋อ โดยก็คือ
ระวัง
ในเมื่อเพิ่นให้เวลา ย้ายออกแล้วก็ฮอดเวลาย้ายออกก็สิย้ายไปอยู่ป่าอ้อยไปเผาอ้อยให้เขาเจ้าแบบนี้บ่
แม่น
แม่นแม่นแม่น
แม่น
อ๋อโต
แม่นแหละแม่นแหละ
คือมาแบบนี้นี่หากินจะใช้จะได้แนวใด
กินอยู่นำกระเจ้านี่แหละ
ขึ้นมาก็เจ้า
หาแน่ไปลกก้า
หารับจ้างเขาหารับจ้างของเขาเจ้าเขา
ไปหารับจ้าง ลงให้ ลกกอกลกก้าน้ำเพิ่นนี่แหละ
โอ
กินน้ำเพิ่นมื้อมาก็ได้บ่มีข้าว
้
ช่วงมื้อก็กินนำพระเจ้าเพิ่นนั่นแหละ
โอ้
กินน้ำเพิ่น
พระเจ้าเพิ่นก็อีดูสงสาร
ค่ามากะ
ให้อยู่ให้กินนำ
เงินเจ็ดแสนเนาะเงินเจ็ดแสนก็เหลือเงินเจ็ดสิบปลายเจ็ดสิบ ก็อยากซื้อหยังก็บ่ได้ซื้อแล้วกินแต่น้ำกระเจ้าหั่นแหละก็ลงดำไร่ดำนาน้ำกระเจ้าหั่นแหละลงดำไร่ดำนา
ก็ยังดีว่าเพิ่นใจดีเนาะ
แม่น
แม่นแม่นบ่
ลงยังว่าถือบอนใจดีบอนบ่ใจดีโอ้ยจังมื้อน่ะ
เจ้าลงมาแรกๆนี่เจ้าอยู่นี่เลยบ่
มื้อ อยู่นี่เลยแหละนอนอยู่นี่แหละขอนอนในนี่แหละ
ที่แรกบ่ได้มีบ่อันนี้นะ
บ่เอามานำอันนี้เอามานำอันนี้ค่ะขอนะ
เอา เอาอันนี้นะมานำ
แม่นเอามานำนี่เออเอามานำหั้นเด้บ่อนนี่บ่นอนก็
โอ้โธ่พี่น้อง สร้างทุกข์กว้าง
ถ่ายโลดปืดโลดไปปืดนี่
ขออนุญาตเด้อ
เออเออบ่เป็นหยังไปปืดไปถ่ายโลด บ่มีสังดอก
นี่แหละ
เชื่อก็บ่มี
คนไทยแต่ว่ามาตกทุกข์อยู่ลาว
แม่น
ซั่นซะ เกิดอยู่ไทย
แต่บ่รู้ว่า สาเหตุแบบ บ่มีหยังยืนยันเนาะ
ว่าอยู่บ้านใดเมืองใด
แม่นว่าอยู่บ้านใดเมืองใดแท้ๆจริงหั้นน่ะ
นี่ก็บ้านเกิดบ้านเกิดก็อยู่เวียงจันทน์แหล้ว
นี่ก็ได้
โอ
นี่เพิ่นให้
้
อันนี้ก็น้องของอ้ายเจ้าของที่เพิ่นให้อยู่นี่แหละเพิ่นให้อันนี้ก็ได้
โดยโดย
นี่นี่เพิ่นบ่เห็นเฮาถ่ายสินถ่ายเสื้อนุ่งแต่เสื้อเก่า
เสือคาคิง
แม่นเสส่งคิงแม่นแล้วเพิ่นเอาให้เจ้าของเพิ่นนี่
ส่งคาคิงสินคาคิงพี่น้องเอ้ย
โอ้เพิ่นเลยเลยที่โตนสงสาร
แม่น
โอ้ย
แม่นเพิ่นเอาให้เอาให้มื้อนึงนี่แหละอันนี้ก็แต่ว่านนี่ผู้อันนี้หักแต่อันนี้เพิ่นให้มื้อนึงนี่อันนี้
ของเช้านี้
โอ้ของ
โอ
แม่นนี่
เสื้อเพิ่นโตเพิ่น
้
แม่นนี่
อ่ามีทั้งสินใหม่พร้อมเนาะ
แม่นนี่สินแต้มเพิ่นก็ว่าบ่ซันได้นุ่งเพิ่นซื้อให้บ่เห็นเฮา
ดีเด้ยังมาพ้อบ่อนดีบ่โอ
ถ่ายเครื่องถ่ายของ
แม่น
อืมแม่น
ผู้มีน้ำใจแน่
แม่น
โอ้
คือเมื่อกี้นี่เอื้อยกับอ้ายไปโลกาบ่
ไปโลกามา
โดย
รับจ้างบ่
รับจ้าง
หาก็ได้สิบมัด
มัดละพัน
มัดละพันหาก็ได้สิบมัด
โอ้ ก็สิบพัน
มันลกยากกะ
สิบพัน
มันยากบ่
ก็มันห่าง มันหยาบถึงมันห่าง
โอ
เธอมั้นห่างมันหยาบหัวด้วนไปพุ่นแล้วดึง
เอื้อยบ่ได้เอื้อยอ้ายบ่ได้มีลูกมีเต้าบ่
มันหยาบ บ่บ่มีแต่อยากได้อยู่ลูกเต้าแต่เฮาทุกข์เฮายากบ่มีที่บ่มีเฮือนมีซ่านนี่แหละอยากได้เรื่องอยากได้ลูกนี่
อายุตอนนี้สาม
สามแปด
สามสิบแปด
ก็ยังมีโอกาสอยู่
อันนี้ก็
สามสิบสาม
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 เออไปพ้อกันอยู่กรุงเทพบ่
แม่นพ้อกันอยู่กรุงเทพท่ออยู่กันอยู่กรุงเทพ
โอ
เอากันได้แปดปีแล้วเอากันได้แปดปีแล้ว
้ โดยโดย
บ่ได้คิดอยากไปอันกรุงเทพอีกบ่
ได้แปด อยากไปอยู่แต่บ่มีเงินเฮ็ดบัตรไป
หนึ่งมาบ่มีเงินสองมาก็อยากได้เฮือนได้สร้างก่อนทางทางเฮาทางประเทศเฮาก่อนให้เป็นหลักเป็นแหล่งก่อนครับเกิดไปเฮาบ่มีเงินมีชานไปหาเงินทางพุ่นเกิดเห็นเป็นมามันบ่ได้มาเอาสิมาซื้อดินซื้อเรือนทางนี้มันก็ยากยุ่งยากอีก
อ๋อ
มันยุ่งยากหลายอย่าง
ยังบ่มีรักอยู่บ่มีบ่อนจึ้งว่าซั่นซะ
แม่นบ่มีบ่อนจึ้งบ่อนเช่าบ่อนเพิ่งบ่อนเช่าว่าซั่น
แม่น
แล้วก็สองสองคนนี้มีสัมมโนครัวตัวเลขอยู่บ่
มี
มีเบิดแต่หายังบ่ได้บ่ได้เอามา
แต่บ่ได้เอามา บ่ได้เอามาบ่ได้ขอมาบัดมีที่อยู่อีหยังเฮาจั่งขอมา
อ๋อ ไปขอนำในบ้านเพิ่น
ขอในบอกในบ้าน
อ๋อ
นี่ก็มาก็มาแบบ
กะทันหันนะ
กะทันหัน
โอ้มีผู้ไล่บ่หรือว่าแต่เพิ่นก็
มากะทันหัน บ่บ่มีผู้ใดต้องมา
บ่แม่นมีผู้ใด
โอ้
เอ่อ
รับจ้างได้เงินเจ็ดแสนก็ยังเหลือเงินเจ็ดสิบ
เขาทางนั้นก็เบิด เบิดเวียกเบิดงานเลยทางนั้นก็ได้
พันมา เสียหญ้ากินหมกตอกหมกแตงนั่นแหละ
ว่าง่ายๆเป็นคนพเนจร
แม่น
แม่น
แม่นบ่
คำใช้เล่ร่อนซะคนเล่ร่อนนอนหันนอนนี่คำไปหันไปนี่คำใช้นอนหันกินหัน
อืม
เล่ร่อน
คนพเนจร
เป็นคนเล่ร่อน
ร่อนเล่น
ไปทั่วที่ทั่วแดน
แม่น
แม่นร่อนเล่นพวกนี้
สมมุติเพิ่นบ่ให้นอนอยู่นี่จักสิย่างไปไสและคำใช้นอนหันเล่ร่อนนะไปเรื่อยๆ
โอ้แต่ถ้าเจ้าก็ยังฮักแพงกันดีเนาะ
แม่น
แม่น
แนวใดก็บ่ปะบ่ถิ้มกันเด้อเด้อเจ้า
แม่น
โอ
บ่เคย้ปะบ่เคยถิ่มบ่เคยนอนกลางคืนก็บ่เคยไปไส
ตอนสิพบกันอ้ายไปเฮ็ดงานหยังและเอื้อยไปเฮ็ดงานหยังแล้วมาคุยกันแนวใดอันนี้นะ
งาน เพิ่นก็เฮ็ดงานสวนดอกไม้นี่ก็เฮ็ดงานสวนอินทผลัมอยู่อยุธยา
โอ้
อืมแล้วเราไปพ้อกัน
แล้วก็มื้อนั้น แล้วก็มื้อนั้นก็ย้าย ย้ายงาน เฮ็ดงานใหม่ไปหาเฮ็ดงานใหม่เขาทางนั้นก็เบิดเวียกเวียกเพิ่นก็บ่มี แล้วก็ว่าสิจ้างต่อก็บ่มันบ่มีเวียกมีงานหน้าเวียกหน้างานของเพิ่นก็เบิด คนมันก็หลาย แล้วก็ ไป
เว้าหลายอีหลี
แล้วก็ไปพ้อกันอยู่ นครนายก
โอ
ก็บ่
้
เว้าหลาย
เคยล้มบ่เคย เคยสั่ง
เออแล้วก็ฮักกันบัดนี้ โอ้ ดีเด้เนาะยังพบฮักกันเนาะ
แม่นแม่นแม่นถึงสิทุกข์ยากส่ำใดก็ยังสู้ชนไปนำกัน
เออ เออเดี๋ยวนี้ก็สรุปว่า
แม่น
มาตกทุกข์ได้ยากนี่ก็อาศัยกินน้ำเพิ่นผู้ใจดีนี่นี่
แม่นเลย
ข้าวน้ำชามปลาก็บ่มีเงินซื้อแล้ว
แม่น
แม่น
เนาะ
แม่น
โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย ก็ ลำบากหั้นล่ะพี่น้องเป็นข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าคาคิงก็บ่มี
แม่น
แม่น
บ่มี
ว่าซั่นซะมีแต่เสื้อผ้าเก่าๆวินเทจเนาะ
วินเทจ
โดย
ก็จนเพิ่นเอาให้ใช้เนาะเสื้อผ้าก็พี่น้องเอ้ย
แม่นเป็นตาลิโตนเพิ่นเด้พี่น้องเนาะ
ก็มีโตนเพิ่นอยู่
ลูกหลานก็บ่มี
บ่มีเลย
ว่าซั่นซะ พี่น้อง พี่แก้วก็บ่มี
แม่นแบบว่าค่อนข้างก็ไปไทยพู้นก็ล้นเติบเลยนะนี่เนาะ
แม่น
มากลับมาบ้านก็ แบบว่าตอนไปนะบ่ได้ จะมีเสียงรถกวนรบกวนในเด้อพี่น้องเพราะว่าติดถนนหนทางเนาะก็มีเสียงรถแล่นผ่านพี่น้องเนาะ
ก็คือบ่
ก็ ตอนไปนั่นนี่บ่ได้ติดต่อมาหาญาติพี่น้องเลยบ่
บ่บ่บ่มี
บ่เคย บ่มีญาติพี่น้องไผสิติดต่อหาไผอันนี้บ่เคย
โอ้ญาติพี่น้องน่ะคือว่าบ่มีเลย
บ่มี
โอ้
มีแต่โตเองนี่
อืม
พึ่งตัวเอง
โอ้เป็นไดขึ้นไปขึ้นมาได้มีความท้อแท้อยู่บ่
โอ้ย
สิท้อแท้ก็บ่ท้อแท้บ่มันเป็นบางช่วงตอนหัก
เฒ่าแม่น บ่ปานใดมันเป็นว่า
หรือเมื่อยท้อแท้นะ
โอ้
แม่นโอ้ยลางมื้อก็หัวนี่มันเต้นนี่มันสิแตกคือหัวมันสิแตกนี่มีบักขี้หินสี่ห้าโลอยู่นี่ หัวมันปิ่นอยู่
คิดหลาย
คิดหลาย มื้ออันเพิ่นมาบอกว่าเออบ่ให้อยู่ค่ะเพิ่นก็มาเต็มแน่นี่นั่งเต็ม
หลายคนบ่
สามคนปกสบ้านพ่อบ้านสองคน เพิ่นก็มาโอ้ยมื้อน่ะจนสามโมงสี่โมงยังบ่ได้นอน
โอ้เพิ่น
คิด
เพิ่นว่าอันนั้นบ่เพิ่นเพิ่นว่าบ่ทันสะดวกให้อยู่บ่เพิ่นว่า
บ่ให้อยู่เฮิง
เพิ่นบ่ให้อยู่เฮิง
เขาเป็นคนต่างถิ่นเขาบ่รู้จัก
ไปต่างถิ่นต่างแดนแล้วเพิ่นบ่รู้จักหัวตีนไปนอนยังเพิ่นยังบ่รู้เฮา
จักบ่นอนไปตีนแล้ว
แม่ก็ต้อง
แม่น
ให้ความเป็นธรรมเพิ่นนำนี่กันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่นแม่น
ก็คืออันเพิ่นบ่ได้ฮู้เด้สำมะโนครัวตัวเลขเพิ่นบ่เราบ่ได้มียืนยัน
แม่น แม่น
แม่นบ่มีหยังยืนยันทุกอย่างนะบ่
เป็นหยังมากกะทันหันคนก็มีอยู่สำมะโนตัวเลข
เราก็สิประมาณนี้ว่าซั่นซะ
แม่น
เราก็บ่มีที่อยู่ที่เซาก็เลยยกย้ายข้ามใส่นอนหั่น
ใช่
และก็เลยพอดีว่ามาอยู่ในกระต๊อบหลังนี้แล้วก็มีทาง ยูทูบเบอร์สายบุญเพิ่นมาฟ้อแล้วเพิ่นก็ได้ลงมาสัมภาษณ์สอบถามเนาะ
แม่น แม่น
เรื่องราวก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อก็สิ บ่มีหยังหลายดอกบ่มีที่อยู่ว่าซั่นซะบ่มีอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็อีกอย่างก็เพิ่นสิโดนไล่ที่ก็ย้อนเพิ่นบ่มีสำมะโนตัวเลขยืนยันทางบ้านทางเมืองก็ต้องให้ความเป็นธรรมทางบ้านทางเมืองเพิ่นนำ
บ่มียืนยัน แม่น
อันนี้ก็เนาะอยู่ไปตีแต่บ้านแต่เมืองเพิ่นบ่ให้อยู่บ่แม่นพี่น้อง
บ่แม่น
แม่น
เพราะว่าเฮาเพิ่นเป็น
เด้เนาะ
ว่าไง
เราบ่มีหลักฐานที่ว่ายืนยันเนาะ
แม่นเป็นคนเถื่อนว่าซั่นซะ
พี่น้องเป็นคนเถื่อนบ่ฮู้ว่ามาทาง
แม่นแม่น
ก็
ใดเด้พี่น้อง
แม่นบ่ฮู้ว่าเป็นคน ลาวหรือแท้บ่
แม่น
เอามื้อนี้ทางเบานี่ก็ บ่มีหยังหลายเดี๋ยวที่เบานี่สิช่วยไปจักเล็กจักน้อยเด้อเด้อแต่ว่าช่วยให้เพิ่นมีเงินซื้อมาม่าปลากระป๋องต้มกินพี่น้องเนาะ
แม่น
เงินของเบาอีหลีเองนี่แหละที่ที่ช่วยเพิ่น เป็นกำลังใจให้ทั้งอ้ายเอื้อยผ่านพ้นเรื่องราวหลายๆนี่ไป
ให้สู้ๆเนาะเว้า
โดย
ได้เด้
เลยเนาะ
ออะ
เออ
เดี๋ยวค่อยช่วยเจ้าแสนหนึ่งเด้อจัง
เออขอบใจ
เอ้ย
โดยขอบใจขอบใจ
ใดกันเด้อ โดยให้เจ้าสู้ต่อไปเด้อชีวิตเด้อ
โดย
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 ชีวิตก็
โดย
โดยขอบใจ
ส่ำนี้ล่ะ บ่ต้อง
โดยโดยโดย
นั่นดอกเด้อ
โดย
โดย
ต้องท้อ
มีแต่สู้ต่อไปนั่นแหละเนาะ
ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งสมมุติมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นเพิ่นก็สิช่วยเฮาเองเนาะ
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
เฮ็ดอิหยังก็บ่แพ้ความดีดอก
โดยโดย
แม่น
เวลานอนก็ไหว้พระไหว้เจ้าเนาะ
โดย
แม่น
อ้าวโอเคเดี๋ยว
โดยโดย
น้องน้องก็สิได้กลับก่อนบัดนี้เด้อ
โดย
ก็
โดยโดย
โดย
ขอให้อ้ายกับเอื้อยโชคดี
โดย
โชคดีมีชัยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดยโดย โดย
สู้ต่อไป
โอ
เออขอบใจขอบใจ
เออสบาย้ดี อ่าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าเราสรุปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ว่า เอื้อยมุกจันทน์นี่ก็ เพิ่นก็สิถูกได้ที่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เพิ่นทาง เพราะว่าเอื้อยมาอยู่เขตตรงกลางนี่ก็มีอยู่สองหมู่บ้านควบคุมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีเป็นเขตของหนองเป็ดน้อยและก็ขอนแต้เนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทางหนองเป็ดน้อยนี่เพิ่นก็ให้พักอาศัยอยู่แต่ว่าเขตขอนแต้นี่เพิ่นก็ ให้เวลาแบบ ให้เวลาอยู่พี่น้องเนาะและแบบ เพิ่นให้ เพิ่นก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าที่ไปที่มาสาเหตุนี่ก็มีแต่คำเว้าปากเปล่านี่ก็ เป็นอันยืนยันบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือคำเว้าปากเปล่านี่แบบเฮาก็ยังบ่แน่ชัดพี่น้องเอ้ยก็ใบสำมะโนตัวเลขเฮาก็ยังบ่มีเนาะพี่น้องทางเอื้อยมุกจันทน์เราก็ อ่าเราว่าเราเกิดอยู่ไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเกิดอยู่มุกดาหารก็เป็นไทยแน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า บ่เต็ม น่าจะเต็มโตหรือบ่เต็มโตก็เฮาก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอเราเกิดอยู่พุ่นแล้วก็มาใหญ่อยู่พี่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยังมาใหญ่อยู่ลาวพี่ เอ่อก็จังใดก็ฝากติดตามเคสนี้ไปนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องก็น่าสนใจอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เราก็สิถึกได้ที่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อ่าน่าสงสารอยู่พ่อแม่พี่น้องก็ถามว่าผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือทางเอื้อยมุกจันทน์เพิ่นก็ติดต่อหาทางพ่อแพน้อยได้หรือว่าทางช่องทางใดก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ ให้เพิ่นสู้ๆต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องก็ทางพ่อแพน้อยก็สิขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกับพ่อแพน้อยในคลิปหน้าก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง